สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของเรียงเบอร์ม่วงค่ะงวดประจำวันที่1กันยายน2567นะคะ ลิ้นพันกันแล้ว เร่งทำให้เสร็จเลยจะได้สรุปให้ หน้าปกเลยงวดนี้2ตัว9กับ6ค่ะ ตัวเลขแปลกกว่าเพื่อนนิดนึง2ตัวติดตลอดนะคะเอางวดที่แล้ว2กับ4ไม่ได้หนีไปไหนนะ ไม่มาบนจะติดที่ล่างนะคะมา28ล่างไปติดที่ล่างเฉยเลย งวดนี้9กับ6เด้อ ดูแนวทางของเขาก่อน ถ้าไม่มาบนก็จะติดที่ล่างนะคะ2ตัวมาทุกงวดนะคะ จะเห็นว่างวดนี้ให้1กับ7ออกล่าง2 1 1หนีไปล่าง แล้วก็มา4กับ7ก็เข้าติดที่4บน งวดที่แล้วให้2กับ4หนีไปล่างอีกแล้วค่ะท่านออก2 8ล่าง หลุดที่บน ประมาณนี้เลยของเขา งวดนี้ตัวเลขก็แปลกกว่าเพื่อนอยู่นะ ที่1เดือน9 6 7 9กับ6จะมาบนหรือมาล่างเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะข้อมูลของเขา ดูข้างในปกเลย ตรงนี้ตัวเลขใหญ่สวย กบดำงวดนี้ค่ะ7กับ0ชุด2ตัว70 72 74 75 77 01 02 04 05 07ทีเด็ด740 40เม็ดเดียวค่ะ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะจ๊ะ ชอบตัวเลขใหญ่ ขวัญใจคนจนค่ะ หน้านี้ขวัญใจคนจนแรงเป็นไฟละลายความจน ถูก2ตัวตรง46ค่ะงวดนี้46 ที่แล้วไม่เข้าค่ะ มี28ติดมาด้วยติดที่ล่างนะคะ หน้าปกเขาติดล่างเนาะเขาก็ให้ล่างอยู่แล้วแหละต้องเข้ามั่งแหละล่างก็ได้ อุ้ยของแอดหายไปไหนอะ แสดงว่าหน้านี้แอดหลุดหายอยู่แล้ว ปู่จำปางวดนี้ค่ะ หรือว่าเปิดข้าม อ๋อจะบ้าตาย สลับกันนิดนึง2ตัวมาตัวค่ะ หน้านี้ หน้าที่5แล้วไวมาก6ค่ะเม็ดเดียว8 3 6 3 6 8 6ไหนนอ ใส่สลับกันอีกแล้ว แอดน่าจะใส่สลับหน้ากันนิดนึง2ตัวมาตัวค่ะหน้านี้ค่ะ งวดที่แล้วให้เด่นที่1 4 1ไม่มานะคะ งวดนี้ค่ะต่อไปเลย หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะผ่านนะครูทรงค่ะงวดนี้ค่ะ ครูทรงสวยสุดสีเลยจ้า สวยสุด8ค่ะครูทรงมี82ติดมาด้วยติดที่ล่างนะคะ เข้าที่ล่างนะให้ออก28ให้82 3ตัว8 7 6ไม่มีนะคะงวดที่แล้ว ช้างเมืองนนท์งวดนี้ค่ะ5กับ4 1 5 2 5 5 5ขี่พายุมาด้วยเด่น1รอง4ค่ะ หน้านี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะสลับตำแหน่งกันนิดนึง ตรงนี้6 6 7ก็เข้านะคะตรงๆค่ะ ตรงนี้ออก28ให้82ก็เข้านะคะ ประมาณนี้นะ งวดที่แล้วนะ งวดนี้นะ1มาเด่นนี้แหละ โหนบุรินงวดนี้ค่ะ โหนบุรินอาจารย์นิวัฒน์ให้เด่นที่5 4 7 5 5 5 2 5 3 5 4ค่ะ โหนบุรินทร์งวดที่แล้วค่ะ เข้าแค่ตัวเด่น 6 กับ 8 เข้าบน เข้าล่างตัวเด่นตัววิ่ง ไปชั้นเลขเด่นงวดนี้ค่ะ <coughs> ตรงนี้3ตัวมาตัว751 753นะคะ ชนที่753นะคะ ข้างล่างชนที่53นะคะ3ตัวมาตัว แจ่มอยู่นะ อันนี้ติดที่บนจริงด้วย6 7มาบน อันนี้2ชนที่2 4 2 8มาล่าง ถือว่าเข้านะคะ ตัวชนมัน เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลย งวดที่แล้ว งวดนี้จ้ะ เป็นแนวทางอาจารย์อุดมค่ะหน้านี้7 5 7 2 1 7 0 7 3 7 4 7 5 7 8ล่าง6ค่ะ6 1 6 2 6 3 6 6ค่ะ อาจารย์อุดมไม่เข้าค่ะงวดที่แล้วค่ะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะขอผ่านนะ มาหน้านี้เลยค่ะดาวออฟไซด์ ปักหลัก3ค่ะงวดนี้33 35 36 37ชุดเดียว3 4 1 3 4ค่ะ ดาวออฟไซด์ไม่เข้านานแล้วนะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าค่ะ สั่นไปหมดแล้ว เริ่มล้าและแอดหน้านี้ขอผ่านนะคะ ผ่านมาหน้านี้เลยค่ะ มองเห็นชัดนะ อาจารย์ปัญญาค่ะตัวเดียวรางวัลที่1 2ค่ะ9 2 4 2 2 2 5 2 7เลขท้าย8 8 2 8 6 8 9ค่ะ อาจารย์ปัญญางวดที่แล้วไม่เข้าค่ะไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ ตั้งแต่นั่นมาก็ไม่ค่อยเข้านะคะ หน้านี้ไม่มีอะไรขอผ่านนะคะถ้าเจ้าไหนเคยให้เข้าก็จะเข้าดีมากเลยมีเป็นบางเล่ม FC ที่ตามเขาก็จะรู้ว่าหนังสือเล่มไหนต้องตามหน้าไหนแอดรู้อยู่ คนที่ก็ตามเขาก็ได้เรื่อยๆและเจ้าไหนเข้าดีๆนะคะ ซอยบ้านผาแบนงวดนี้ค่ะเด่น4เด่น8ค่ะ40 43 44 46 80 83 84 86ค่ะ ท้าย2ตัว10 13 15 18 90 93 95 98 ไม่เข้านะคะ ดีเด่นดัง4ตัวงวดนี้4 6 8 9ค่ะตัวเดียว4 4 2 4 4 4 5ค่ะ ดีเด่นดังงวดที่แล้วซุยซีอ้าวมาติดตัวเด่น6กับ7จับให้ผิดนะคะจับให้ที่1ประมาณนี้ค่ะ เขาติดมาทั้ง2ตัวด้วยนะตัวเด่นนะคะ6กับ7ด้วยนะบนด้วยนะแต่เขาจับตัวให้ผิด นี่ค่ะ ศิษย์เอกครูทรงปู่จำปาเด่น0กับ7ค่ะไม่ค่อยเข้า0ก็0 1 0 4 7 1 7 4ไม่ค่อยเข้าแต่ตัวเลขน้อยสวยงาม งวดที่แล้ว6มาจริง ไปไม่ถึง6 7ให้6 2 6 5เข้าที่ตัวเด่นด้วยนะ ถือว่าเข้าตัวเด่นแล้วกัน ตัวเดียวมา1ตัว แต่ตัวนี้น่าสนอยู่นะ7 1 1 7ท้ายปก ท้ายเล่มเรียงเบอร์ม่วงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเวลาแอดลงข้อมูลจะได้รับชมข้อมูลได้ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ